สวัสดีค่ะตอนนี้นะคะใครที่กําลังคิดว่าตัวเองเนี่ยเป็นโรคไซนัสหรือกําลังเป็นโรคไซนัสอยู่นะตอนนี้นะคะบอกเลยว่าอยากให้ทุกคนเนี่ยรีบรักษากันนะคะเพราะว่าโรคไซนัสเนี่ยไม่ได้น่ากลัวกันอย่างที่ทุกคนคิดเลยโรคไซนัสนะคะเกิดจากภาวะการติดเชื้อซึ่งส่งผลนะคะให้เกิดการอักเสบของภาวะโพรงอากาศรอบจมูกนะคะอา,อาการไซนัสเนีเน่ยถ้าเกิดขึ้นน้อยกว่า1ิส,สัปดาห์ ภาวะแบบเฉียบพลันแต่ถ้ามากกว่า12สัปดาห์ขึ้นไปนะคะเรียกว่าภาวะการติดเชื้อแบบเรื้อรงังและไชนาดนี่นะคะม่อยู่4ตุดนี่จุดไหนบ้างนะคะเรามาดูกันค่ะ แล้วก็คืออาจจะมีอาการปวดหูหูอหืออ้อนะคะแล้วก็ปวดตามบริเวณใบหน้าการได้รับกลิ่นนะคะลดน้อยลงแล้วก็อาการคัดจมูกนะคะจะมีการคัดจมูกตลอดเวลาและน้ำมูกไหลออกมาเป็นหนองสีเหลืองหรือสีเขียวนะคะมีอาการอ่อนเพลียต่างต่างตามมาค่ะสําหรับการรักษานะคะแน่นอนว่ามีหลากหลายวิธีนะคะแล้วถ้าจะให้น้าแนะนําน้ำนะคะอยากจะแนะนําให้ทุกคนเนี่ยทานวิตามินเสริมควบคู่ไปด้วยนะคะและวิตามินเสริมตัวนั้นเนี่ยมีแนะนํำไหมมีแน่นอนค่ะก็คือ เลยนะคะชื่อว่าแดนบาลานยูนะคะตัวนี้เนี่ยคืออะไรตัวนี้นะคะนอกจากจะช่วยนะคะเรื่องของไซนัสอักเสบแล้วนะคะตัวนี้ยังจะช่วยเรื่องระบบไหลเวียนของโลหิตแล้วก็ป้องกันนะคะการอุดตันของเส้นเลือดหัวใจและช่วยชะลอผิวนะคะแล้วที่สําคัญเนี่ย ประโยชน์ของของเจ้าตัวนี้เนี่ยเยอะมากๆแล้วก็สารสกัดนะคะจากธรรมชาติร้อซตค่ะตัวนี้เนี่ยสารสกัดที่สําคัญนะคะก็คือสารสกัดจากน้ามันจมูกข้าวค่ะตัวนี้เนี่ยแค่นะคะทานวันละ1แคปซูลนะคะก็จะให้ผลลัพธ์ที่ดีต่อร่างกายเราอย่างแน่นอนค่ะแนะนําเลยนะคะมาทานขาวตัวบาลานซ์อยู่ที่ดู